สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้คุณครูผึ้งจะมาแนะนำการรวมจำนวน2จำนวนนะคะ ก่อนจะไปชมคลิปอย่าลืมกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญมากๆอย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมสาระความรู้ดีๆที่คุณครูผึ้งจะมีให้ดูกันเป็นประจำนะคะ พร้อมแล้วมาดูกันเลยค่ะ หน้า 45 แบบฝึกหัดบทที่ 2 การบวกจำนวน2จำนวนที่ผลบวกไม่เกิน 10 แบบฝึกหัด 2.1 การรวมจำนวน2จำนวน ข้อ 1 เติมตัวเลขแสดงจำนวน ข้อ 1.1 มีภาพมาให้นะคะ แล้วก็บอกว่า 8 รวมกับ 1 เป็นเท่าไหร่คะ นับพร้อมกันค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ก็จะได้ว่า 8 รวมกับ 1 เป็น 9 ข้อ 1.2 5 รวมกับ 2 เป็น นับพร้อมกันค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 ก็จะได้ว่า 5 รวมกับ 2 เป็น 7 ข้อ 1.3 7 รวมกับ 3 เป็น นับพร้อมกันค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ก็จะได้ว่า 7 รวมกับ 3 เป็น 10 เป็นยังไงบ้างคะสำหรับการรวมจำนวน2จำนวนง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะ ถ้าชอบสาระความรู้ดีๆแบบนี้อย่าลืมกดติดตามนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ อยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ